ผิดก็ต้องยอมรับผิด จากการฟังคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเขาฟันธงตรงเปรี้ยง ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย มีพฤติการจะล้มล้างและเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แปลว่า คุณจะมีอุดมการณ์อย่างไรมีความคิดก้าวหน้าขนาดไหนจะก้าวไกลขนาดไหน จะทำตัวเป็นการล้มล้างหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ได้
ทนายวันชัยตาสว่างเรียบร้อยฮะหลังจากที่ว่าทำนายผิดไปนะครับ <laughs> ทนายวันชัยนะวันก่อนบอกยังไงเขาก็ไม่ยุบแน่นอนเพราะอะไรเพราะเขาสั่งให้หยุดการล้มล้างไปแล้วเขาก็หยุดไปแล้ว แล้วมันก็คดีเสร็จสิ้นไปแล้วก็จบไปแล้วยังไงเขาก็ไม่ยุบ วันนี้เปลี่ยนกันเป็นคนละคนเลยฮะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยฮะตอนนี้ <laughs> นะวันนี้มานั่งบอกว่า ศาลเขาตัดสินยุบพรรคชัดเจนเลยเห็นไหมว่าคุณเนี่ยเซาะก่อนบ่อนทำลายแล้วที่คุณอ้าง14ล้านเสียงมาเนี่ยเขาก็อยากให้คุณเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงเรื่องของการทำมาหากินเปลี่ยนแปลงแต่ไม่ได้อยากให้คุณมาล้มล้างคุณเข้าใจไหม <laughs> ทนายวันชัยแหมแกนี่นะครับตาสว่างเร็วจริงๆเลยนะ นะเดี๋ยวรอดูอีกคดีฮะคดีที่เศรษฐานะแกก็บอกว่าเศรษฐารอดแน่เนี่ยแหม นะ ถ้าทำนายไปอย่างนี้นะเศรษฐาไม่น่าจะรอด <laughs> นะครับ ทำนาย ถ้าเสียชื่อทนายเลย เป็นทนายแท้ๆไปทำนายอะไรมั่วซั่วไปทำนาย นะครับไปหาทำนายอย่าไปหาทำนายอะไรอย่างนี้อีกนะ คราวหน้าคราวหลังนะครับทำนายมั่วๆเดี๋ยวมันเสียชื่อเสียเสียงหมด นะฮะ ก็ไม่เป็นไรหรอกครับก็ตาสว่างก็ดีแล้วนะ ฟังคำวินิจฉัยศาลอะไรก็นะ เรียบร้อยนะครับศาลก็บอกนะบอกไอ้พวกนี้สอบก่อนบ่อนทำลายอย่าไปหาทำนะ ไอ้14ล้านเสียงก็น่าจะตาสว่างเยอะนะ14ล้านเสียงเนี่ยครับก็กรุณานะตาสว่างแบบอาจารย์วันชัยด้วยนะ อาจารย์วันชัยตาสว่างแล้วนะครับนะ เข้าใจไหม นะไม่ใช่ว่าดื้อดันทุลังจะแก้112อีก นะครับ แก้1-2อีกก็โดนยุบอีกก็แค่นั้นแหละ นะไปหาทำนโยบายที่มันเพื่อสังคมเพื่อปากท้องนู่นน่ะ ไปผลักดันเขาสิ ใช่ไหม นโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหารนะโอ้ยโดนใจมากเลยนะนโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหารเนี่ยนะ ไปหาทำสิ นโยบาย ไอ้สวัสดิการอะไรต่างๆก็ไปหาทำ ไอ้นี่บอกไม่ลดเพดานจะยุ่งกับ1-2ด้อมส้มบางคนก็บอก ถอยพังเถอะนะ เมื่อไหร่จะถอยสักที ด้อมส้มบางคนก็ ยังตาสว่างเลยเห็นไหม นะครับแต่ว่ามันไม่ถอยหรอกนะไอ้1-2เนี่ยนะเพราะมันก็เรียกว่าอะไรรับงานต่างชาติมาแล้วมันต้องเดินหน้าให้สุดเพราะมันต้องการที่จะซอกก่อนบ่อนทำลายสถาบันมันต้องการที่จะล้มล้างสถาบันตามคำสั่งของนายใหญ่ มันต้องการสืบสานคณะราษฎร นะมันต้องการสืบสานคณะปรีดีนั่นแหละนะ นะครับมันต้องการสร้างความแตกแยกให้คนไทยยุบยิ่งยุบยิ่งชอบยิ่งแตกแยกยิ่งชอบนะ มันรู้ว่าจะโดนยุบแต่มันก็ชอบอะไรที่มันจะทำให้มันเสี่ยงเนี่ยมันชอบหมด นะ พอยุบปั๊บก็เข้าทางมันเห็นไหมมันก็ปลุกปั่นปลุกระดมต่อบอกเก็บความแค้นนี้ไว้มันคิดมาเป็นขั้นเป็นตอนหมดแล้วไอ้คนพวกเนี้ย นะมันคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูโดนยุบเดี๋ยวกูต้องปลุกกระแสด้วยความแค้นไว้เก็บความแค้นไว้เก็บความแค้นไว้เห็นไหม นะไอ้คนพวกนี้มันวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นะเมื่อไหร่ด้อมส้มจะตังหูตาสว่างแบบ สักทีนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ